สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับการตายของซีเบกเรื่องราวที่ว่ากราฟและก็โรเจอร์นั้นร่วมมือกันจัดการเขา โดยที่เรื่องราวพวกนั้นอาจจะเชื่อมโยงมาสู่เอลบาในปัจจุบัน และก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่ากาบานเนี่ยจะได้มีการส่งต่อเรื่องราวพวกนั้นมาสู่พวกลูฟี่เพราะว่าเรื่องราวพวกนั้นอาจจะเป็นกุญแจสำคัญไปสู่ชัยชนะในศึกการต่อสู้ที่เอลบากับท่านอิมอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ โดยที่ในตอนนี้ก็จะได้เห็นนะว่าศึกการต่อสู้ที่กอดวาเล่เนี่ยมันกำลังเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์ที่เหล่าคนระดับตำนานนั้นกำลังจะได้เจอกันหลังจากนี้ซึ่งนั่นก็คือกราฟโรเจอร์และก็ซีเบก และจากเรื่องราวที่ได้มีการบอกเล่ามาแล้วก็จะได้รู้นะว่าซีเบกเนี่ยเขานั่นคือคู่ต่อสู้ที่กราฟและก็โรเจอร์พวกเขานั้นต้องร่วมมือกันในการจัดการซีเบกใช่ไหมฮะดูยังไงเขานั้นก็ไม่ใช่คนร้ายและขนาดนั้นเพราะว่าเป้าหมายที่เขานำมาที่กอดวาเล่นี่ก็เพื่อช่วยลูกเมียอะไรแบบนี้ และถึงแม้เรื่องราวพวกนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่มันปิดบังเนี่ยแต่ว่าเหตุผลที่คนอื่นรู้กันนะฮะนั่นก็คือเหตุผลที่เขานั้นมาช่วยเหลือแจ็คกี้ และเหล่าคนที่เป็นตัวร้ายตัวจริงที่กอดวาเล่เนี่ยมันก็จะเป็นเผ่ามังกรฟ้าและอัศวินเทพที่พวกเขานั้นได้มีการไล่ล่าและฆ่ามนุษย์ ซึ่งถ้าเกิดว่าควรจะมีใครที่ร่วมมือกันในการจัดการศัตรูเนี่ยมันก็ควรจะเป็นซีเบตและโรเจอร์ที่ได้มีการจัดการเผ่ามังกรฟ้าและอัศวินเทพซะมากกว่า แต่ว่าการที่บอกนะว่ากราฟแล้วก็โรเจอร์นั้นได้มีการร่วมมือกันเนี่ยมันก็น่าจะมีเหตุผลที่ซีเบกเขานั้นได้มีการไล่ฆ่าผู้คนนั่นแหละแบบนี้ใช่ไหมฮะเพราะว่านั่นก็จะเป็นเหตุผลเพียงไม่กี่ข้อที่ทำให้กราฟและก็โรเจอร์เนี่ยได้มีการร่วมมือกันเฉพาะกิจเพื่อจัดการซีเบกที่กอวาเล่อะไรแบบนี้ และการที่ซีเบกที่จะมาช่วยลูกเมียนั้นเป็นแบบนั้นได้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ลูกเมียของเขานั้นตายลงที่กอวาเล่ใช่ไหมฮะ แต่ว่าก็อย่างที่เรารู้กันดีนะว่าหนวดดำเนี่ยเขาเนี่ยยังไม่ตายแล้วก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นการที่ซีเบกเนี่ยจะฆ่าด้วยเรื่องราวพวกนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ยากมากใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องราวที่ซีเบกเขานั้นถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นปีศาจด้วยความสามารถท่านอิมเนี่ยเรื่องราวพวกนี้เนี่ยก็จะดูสมเหตุสมผลมากขึ้นนะฮะเพราะว่าความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นปีศาจของท่านอิมเนี่ยมันจะทำให้คนคนนั้นได้มีความสามารถที่มากขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งก็แน่นอนว่าซีเบกที่มีความสามารถที่แข็งแกร่งอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาในการร่างเป็นปีศาจซีเบกเนี่ยก็จะมีความสามารถที่มันมากขึ้นแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าซีเบกในการร่างเป็นปีศาจด้วยความสามารถท่านอิมเนี่ยนั่นก็จะไม่น่าแปลกใจที่ซีเบกในตอนนั้นต้องใช้กราฟแล้วก็โรเจอร์ในการจัดการเขาลงอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าการที่ซีเบกที่มีความสามารถระดับนั้นเขานั้นจะถูกท่านอิมนั้นเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นปีศาจเนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ถ้าเกิดซีเบกเขานั้นไม่ถูกบังคับหรือว่าต่อรองอะไรบางอย่างใช่ไหมฮะ และสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยมันก็คงจะเป็นลูกเมียของเขาที่ถ้าเกิดพวกเขาทั้งสองคนนั้นถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยมันก็จะไม่น่าแปลกใจที่ซีเบกเขาเนี่ยจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นร่างปีศาจและกับการที่ลูกชายของเขานั้นอยู่รอดปลอดภัยอะไรแบบนี้ เพราะว่านั่นก็อาจจะเป็นที่มาที่โรเจอร์และกราฟเนี่ยได้มีการพูดกันตลอดมานะว่าเด็กที่เกิดมาเนี่ยพวกเขานั้นไม่ได้ผิดอะไร ซึ่งคำพูดพวกนี้น่าอาจจะมาจากเหตุการณ์ที่ซีเบกเขานั้นยอมกลายเป็นปีศาจเพื่อให้ลูกของเขานั้นปลอดภัยก็เป็นได้นะฮะ และก็แน่นอนว่าเมื่อซีเบกได้กลายร่างเป็นปีศาจเนี่ยเขาน่าอาจจะได้มีการขอร้องให้กาบและก็โรเจอร์ช่วยเป็นคนที่จัดการเขาที่อาละวาดอะไรแบบนี้ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ความจริงที่กอบวาเล่นะฮะที่ไม่ได้มีการเกิดขึ้นที่นั่นนะท่านอิมเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องราวความจริงที่ว่ากาบและก็โรเจอร์นะฮะพวกเขานั้นได้มีการร่วมมือกันในการจัดการซีเบกอะไรแบบนี้ และก็แน่นอนนะว่าถ้าเกิดท่านอิมนั้นมาที่นั่นมันก็แน่นอนนะว่าท่านอิมก็คงจะไม่ได้เปลี่ยนซีเบกให้กลายเป็นปีศาจเพียงแค่คนเดียวนะฮะแต่ว่าเขานั้นก็น่าจะเปลี่ยนคนอื่นให้กลายเป็นปีศาจได้เหมือนกัน และนั่นก็หมายความว่ากลุ่มโรเจอร์และกลุ่มกาบในตอนนั้นเนี่ยพวกเขานั้นก็ต้องเคยต่อสู้กับปีศาจของท่านอิมมาแล้วเพราะฉะนั้นก็หมายความว่ากลุ่มโรเจอร์ที่อยู่ที่นั่นเนี่ยก็น่าจะรู้วิธีในการรับมือกับเหล่าปีศาจพวกนั้นและนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกาบันในกลุ่มโรเจอร์เนี่ยเขานั้นต้องมาอยู่ที่เอลบาฟเพราะว่านั่นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่กาบันเขานั้นจะบอกกุญแจสำคัญในการเอาชนะกับพวกลูฟี่นะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้กาบันเนี่ยก็ได้บอกคำใบ้เกี่ยวกับการควบคุมฮาคิราชันเพื่อใช้ในการเอาชนะร่างอมตะอัศวินเทพอะไรแบบนี้ ซึ่งนี่ก็จะเป็นคำใบ้แรกที่กาบันได้บอกกลุ่มหมวกฟางใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรื่องราวการย้อนอดีตนั้นได้มีการจบลงเนี่ยมันก็อาจจะมีคำใบ้จากกาบันเพื่อเป็นกุญแจสำคัญในการเอาชนะปีศาจที่ท่านอิมนั้นได้มีการเปลี่ยนเหล่าคนยักษ์ก่อนหน้านี้ก็เป็นได้นะฮะ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นวิธีการการใช้ฮาคิราชันที่กาบและก็โรเจอร์นั้นได้มีการใช้ที่กาวาเล่ซึ่งเป็นการต่อสู้ซีเบกก่อนหน้านี้ก็เป็นได้นะฮะ หรือแม้กระทั่งความสามารถเทพโดที่นิกาลูฟี่เนี่ยมันอาจจะมีความสามารถพิเศษและความสามารถแฝงเพื่อใช้ในการช่วยเหลือเหล่าคนยักษ์ที่กลายเป็นปีศาจหลังจากนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าก็แน่นอนนะว่าเหล่าคนยักษ์ที่กลายเป็นปีศาจเนี่ยหลังจากนี้พวกลูฟี่นี่ก็ต้องต่อสู้คนพวกนั้น และก็แน่นอนนะว่าสุดท้ายพวกลูฟี่และกลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็ต้องช่วยเหล่าคนยักษ์ที่กลายเป็นปีศาจพวกนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าคำใบ้ที่เป็นกุญแจสำคัญเนี่ยมันจะมาจากตอนย้อนอดีตที่กอวาเล่ที่กาบานนั้นจะได้นำมาบอกพวกลูฟี่อะไรแบบนี้หรือเปล่าซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องราวการใช้ฮาคิราชันการใช้พลังในกาลูฟี่หรือแม้กระทั่งมันอาจจะง่ายๆเลยนั่นคือเรื่องราวที่ลูฟี่เนี่ยแค่จัดการท่านอิมที่เป็นต้นตอของพลังปีศาจพวกเขานั้นก็สามารถช่วยเหลือเหล่าคนยักษ์ที่กลายร่างเป็นปีศาจได้เลยหรือเปล่าอย่างไงเรื่องราวพวกนี้เราก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็เล่าดูกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ